ลองดูเด้อพี่น้อง สูตรยายเดือนจ้า นี่อร่อย ว้าว นี่แกงหน่อโจด พี่น้องเอ้ย วันนี้ยายเดือนไปหาหน่อโจดมา ยายเดือนจะแกงหน่อโจดเด้อพี่น้อง นี่แกงหน่อโจดแซ่บๆ นี่ แบบโคราชบ้านเองเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็พริกแกงยายเดือนตำเองเด้อ มีหัวหอม มีกระเทียม มีตะไคร้ นี่แหละ พริกในสวน อันนี้ก็ชะอมเด้อจ้า ก็ใบนางรักนี่พี่น้อง นี่ใบนางรักหรือผักอีตู่เองนี่แหละ นี่ก็ปลาร้านี่ ยายเดือนก็จะเอาปลาร้าไปต้มในนั่นเอง ยายเดือนก็จะกรองเอาเด้อพี่น้อง นี่ นี่ มันมีตัวมันดา นี่ที่ยายเดือนขาดไม่ได้พี่น้องเอ้ย มันทำให้อร่อยขึ้นมาอีกหลายเท่าพี่น้องเอ้ย นี่ นี่แหละเคล็ดลับความอร่อยของยายเดือนเด้อพี่น้องเด้อ ยายเดือนใส่ปลากระป๋อง ยายเดือนเพิ่งรู้ว่าแกงหน่อโจดใส่ปลากระป๋องมันอร่อยพี่น้อง เรือไทยเด้อพี่น้อง นี่เรือไทยนี่อร่อยแท้ๆ อย่าลืมดู ดูพี่น้อง เรือไทยเด้อ นี่ยายเดือนแกงหน่อโจดอร่อยแท้ๆ พี่น้องเอ้ย นี่แหละ ยายเดือนนี่แหละ ไอ้น้ำยานางยายเดือน ไอ้นั่นเอาไว้แล้ว ยายเดือนปั่นเอาไว้ ลืมให้พี่น้องดู ก็ใส่ไปเลยพี่น้องเอ้ย นี่ น้ำยานางข้นๆ เอานี่พริกที่ยายเดือนตำเองนะพี่น้อง ใส่ลงไปจ้า นี่แหละ นี่ พริกเอง ตำเอง นี่เด้อปลาร้า นี่ยายเดือนจะใส่ลงไปแบบนี้พี่น้อง นี่ นี่ ดูเด้อ นี่ ก้างมันจะได้ไม่ลงพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ นี่เด้ ยายเดือนเทลงไป นี่ นี่ มีตัวได้เด้อพี่น้อง นี่ นี่ ยายเดือนจะต้มไว้แบบนี้เด้อพี่น้อง นี่ ให้มันเปื่อยดีๆ เลยนี่ นี่ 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 ต้มเอาไว้เด้อพี่น้อง เอา เดี๋ยวมาติดตามกัน นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง ปลาร้าตัวที่ยายเดือนต้มลงไปเมื่อกี้นี่จ้ะ มันเปื่อยหมดแล้วนี่ ยายเดือนก็จะกรองแบบนี้แหละจ้ะ นี่ เอาน้ำมันจ้ะ นี่ นี่ ไปแบบนี้ เนาะพี่น้อง มันจะทำให้นัวพี่น้อง นี่ น้ำปลาร้าเอง นี่แหละความอร่อยของมันจ้ะพี่น้อง นี่ เหลือแต่ก้างมันแหละพี่น้อง อีกตัวนี้ นี่แหละจ้ะ แค่นี้แหละจ้ะ ยายเดือนก็จะทิ้งอันนี้ก้างมันเศษมันจ้ะ นี่ปลากระป๋องเด้อ นี่ยายเดือนจะเอาตอนมันใส่เด้อจ้า นี่ นี่ ตอนปลากระป๋องเด้อจ้า นี่เอาใส่เลย นี่ใส่ลงไป อร่อย อ้าว นี่ใส่ผักอีตู่ ใส่ใบนางรักไป ชะอมจ้ะ เรียบร้อย โอ้ย หอม หอมห่วยๆ เลยพี่น้อง มากินไหมแล้ว แกงหน่อโจดยายเดือนเด้อพี่น้อง นี่ ใครชอบใส่กากหมูก็ใส่เด้อ นี่ยายเดือนจะใส่กากหมูได้หลายอย่าง บ้านยายเดือนอร่อย น้ำมันนัวแล้วพี่น้อง นี่น้ำมันนัวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ไปเลย นี่ เน้นๆ เลย นี่ โอ้ย หอมจะไป น่ากินไหมพี่น้อง นี่ โอ้ย นี่ตอนปลากระป๋องยายเดือนดูนี่ นี่ โอ้ย อร่อย ลองดูเด้อพี่น้อง สูตรยายเดือนจ้า นี่ อร่อย ว้าว นี่ แกงหน่อโจด